สวัสดีค่ะ วันนี้นะ แล้วก็อยู่กับ เกม Minecraft แบบไม่แท้กัน เราจะมาดูกันว่า Minecraft ของแท้มันจะเหมือน เอ้ย Minecraft ของไม่แท้มันจะเป็นเหมือนแบบของแท้หรือเปล่า เราจะมาสร้างบ้านกันนะ อุปกรณ์ ของเรามันก็ต้องมี ไม้อะไรเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็เป็นอันนี้ แล้วก็กระจก แล้วก็ทำแบบสีสันอะไรเงี้ย สีสันนะ เราใช้เป็นสี สีอะไร สีเนี้ย คล้ายๆม่วงๆชมพูแล้วก็สี ขาวนะ โอเค แป๊บหนึ่งหาที่ก่อน ต้องหาที่ที่อยู่ไหน ขอ ขอสักครู่หนึ่งนะขอเงียบ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อ เมื่อกี้เราเบาเสียงโทรทัศน์มันอาจจะรบกวนท่านผู้ชมไม่ได้ อันนี้เราว่าจะสร้างตรงนี้ ไม่สร้างแหละ ดูแบบที่เราสร้างไว้แบบจริงๆมันสวยกว่านี้นะ แล้วเราก็ไปเออ เล่นโมซัวดูสิ ดูบ้านดิ จริงๆแบบจะเป็นร้านเค้กไง เป็นห้องของเรารหัสห้อง แล้วมึงดู <laughs> เฮ้ยพวกแกทำอะไรกัน ตายซะ นี่ครั้งในห้องเนี่ย เอ็ม ซี มันเปิดประตูเองไม่ได้เว้ย เนี่ยแล้วกล่องเป็นไรไม่รู้ เดี๋ยวดูนะ จริงๆเรามีของแท้จะโดน ไม่ใช่เด็กพ่อเราลบออกไปแล้วเราก็อดเล่นไง เป็นไงนานแล้วนะ จริงมีของแท้จะเล่นแนวของเราก็ได้สาสร้างเมืองเยอะ เดี๋ยวเราเล่นกันต่อ ตรงไหนดี สร้างตรงนี้ก็ได้โล่งๆ ก็จะมาสร้างบ้านกันแค่นั้นนะ ก็วางมาตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ แค่ห้าบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางนี้เชฟก็ มาคับยากมาก เท่ายัง <laughs> กระเอานะ ต่อไปก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้วางบล็อกนี้ โอเค แล้วก็วางให้มันเท่ากัน ยังไม่เท่า นี่ แล้วก็ ชึบ โอ้ จะซ่อมเป็นถนนยาวไป ชึบ โอเคได้แล้วนะ เราอาจจะสร้างบ้านกาก เพราะไม่ได้เล่นไหมครับนานมาก ที่เราพูดไปนั่นแหละ ชวบ ทำเป็นร้านขนมเค้กก็ได้ทำ เป็นไงดีเป็นบ้านไม้แล้วกันชวบชวบชวบ วางกระจกแม่งขี้เกียจวาง วางไปเกินได้กันนะ ชุบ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  เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะเล่นไอเกมเนี้ยเกมที่เราโหลดอยู่ก็เป็นเกม ซ่อนแอบเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเล่นเกมซ่อนแอบกันนะ ชึบ โอเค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  โอเคโอเคโอ้วางผิดอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยทุบออกแล้วกันนะ ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบชึบอ้าว ว้าโอ้ตายแล้วฉัน น่าเชื่อกระจกขยับเองได้ ลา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  ลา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  ลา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 อ้าวตายแล้ว สไตล์ของเรา ตรงนี้เป็นประตูด้วยกันจริงๆว่าจะเอาประตูทางเนี้ย ลืมเผลอละเมอ ชวบ ประตูสองอัน แมว แมว แมวแมว แมวแมว เพิ่มเสียงนิดนึง บางคนถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงก็ต้องขอประทานอภัยนะ ก็ว่า เราขอรีบนิดนึงโอ้โหห้านาทีแล้วเหรอ แน่อ้าว จะมีเสียงรบกวนนิดนึงหรือหรือหรือ โอเค คุงกริงคุงกริงกระดิ่งแมว มา อ้าว ก็ใช้ประตูแบบเก่าแก่ไม่มีประตูเหล็กเลยเหรอนะครับของไม่แท้นี่ อยากโหลดไหมครับของแท้มากแต่ว่า ขี้เกียจโหลดเน็ตเราก็ไม่ค่อยมีด้วยขี้เกียจเติม เปิดประตูมาอ่ะ ดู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  แล้วก็ใช้เป็นไม้แล้วกันนะ ชิบชิบสเต็ปการวางไม้อ่ะ เร็ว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  เร็ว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  อยากขี้เกียจทำหลังคาแต่ก็อยากทำนะ <coughs> แบบหลังคาทึบๆนะ ชึบชึบ ชวบ ชวบชวบชวบ ละเด ดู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  สร้างบ้านด้วยความ มั่วซั่ว เพลินกำลังเพลินกับการสร้างบ้าน เราสร้างบ้านไม่เก่งหรอก อย่ามาว่าเราเลย ทำหน้าบ้านให้มันเป็นแบบ สวยๆนะ ในไมค์ครับของแท้มันจะมีบล็อกที่มันทุบดังเปรี้ยเปรี้ย บล็อกไหน อันนี้เนี่ย เออ มันเขาพยายามจะลอกสี ให้มันเหมือนกับของแท้เราเปลี่ยนแบบสีมันแท้ แล้วก็เป็น ชวบ ชวบ อ่ะหยิบ ตายแล้วใครจะมาวางไว้อย่างนี้ล่ะ เราก็ต้องเป็นแบบ เอ้า ทำไม นี่อ้าว ไม่กดไม่ติดอ่ะ ดูดู ดูดูดูเด โอ้โหจะกระโดดทำไมฉัน แล้วก็ยังไงอีก นี่ต้องทำนี้ จุบจุบจุบ จุบแล้วก็ ใช้เป็น ใบไม้อ่อนๆนะนะ แบบแบบนี้สวยงามระเบิดเติง แน่ ดูดูดู โฆษณานี่ก็เยอะจริงๆนะ อ้าว ต่อไปนะคะก็จะขุดหลุม ขุดอย่างเอามัวสลัวไม่ต้องลึกมากเดี๋ยว แค่นี้ ต่อไปนะแล้วก็จะเอาน้ำ คิดไม่ค่อยลึก อืม จะเวล เอออะไรของเรา ค่อยแก้ไขมัน เด้ ไม่ค่อยสวยเลย สร้างแบบก็สร้างไป มีแบบ <coughs> เป็นอะไรข้างบ้านนิดนึงแบบ เป็นที่ ก็ อู้บ้านเรานี่ร่มรื่นกันจริงๆเลย วางอีกสักหน่อยโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็มีน้ำแบบ ลำธาร เหลือก็วางไว้ตรงนี้ชึบ แล้วก็ไหลลงมา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ดุด ชึบชึบ เด้ บ้านรักธรรมชาติครับผม จะมีไฟไว้ ให้สักนิด ถุงก็ได้ เพิ่มความสว่าง เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราไปตกแต่งในบ้านกันนะ ตรงนี้นะก็จะเป็นที่นอน นี้สองเตียง ใช้สีขาวแล้วก็ แบบ แมวเป็น เค้กกัน เป็นที่เค้กช่วยเอา แล้วก็เป็น เป็นที่ทำอาหาร ก็มีเป็นกล่องเก็บของ เนี่ยมันเปิดกล่องไม่ได้ ไม่แบบโหมดแบบมีชีวิตมันไอ้นี่ได้ อ๋อรู้แล้วทำอะไร มันเรารักธรรมชาติใช่ไหมแล้วก็ ปลูกต้นไม้เยอะๆค่ะเพื่อความ ร่มรื่นเอาโอ้โหต้นไม้แบบแบบนี้แบบโอ้ดี ลมพัดเย็นสบาย ชึบ นี่ บัสไทยดิคุดิคุซัง เอ๊ะ เอ๊ะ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  ตรงนี้สักหน่อยอ่ะ ดื้อขึ้นไม่ได้อีก นี่สไตล์คู สวยงาม ดูนะเดี๋ยวให้ดู skin skin มันเปลี่ยนไม่ได้ไงแบบของไม่แท้ อันไหนวะ นี่ อันนี้ นี่อันนี้อันนี้ อยู่สวัสดีทุกคน <laughs> สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นเกมที่เราบอกกัน บ๊ายบาย อย่าเอ้ยอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะแล้วก็กดติดตามเราด้วยโอเค